ค่ะเสร็จแล้วค่ะกาแฟปั่น จะมาทำกาแฟปั่นกันสูตรปั่นนะคะ เป็นเน็ตกาแฟปั่นนะคะ ส่วนผสมมีอะไรมั่งก็มีกาแฟ มี Coffee-mate มีน้ำตาลทรายค่ะ วันนี้เราใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะเพราะว่าเรากินประจำค่ะแล้วก็มี นมจืดแล้วก็มีนมข้นหวานนะคะแล้วก็มีน้ำร้อนน้ำแข็งนะคะอันดับแรกเราจะใส่ Coffee-mate ค่ะ Coffee-mate ลงไป ใส่ Coffee-mate ลงไป2ช้อนโต๊ะนะคะใส่ลงไป ใส่ลงไปค่ะ 2ช้อนโต๊ะค่ะ2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่กาแฟ กาแฟนี้เราจะใส่3ช้อนนะคะ3ช้อนพูนๆ ช้อนชา สูตรนี้เป็นสูตรปั่นนะคะจะเข้มข้นค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ อันนี้น้ำร้อนนะคะเราตักมาแล้วร้อน คนส่วนผสมให้เข้ากันเทใส่เลยค่ะตวงมาเรียบร้อยแล้วพอดี คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่นมข้น หวานนะคะใส่นมข้นหวานเอาตาอะไรก็ได้นะคะที่คุณกินหรือคุณชอบใส่ลงไปค่ะ อันนี้เราเลยขีดนะคะเลยขีดของถ้วยนิดนึงเพราะว่าขีดมัน30เราก็เลยมา นมข้นหวาน 40 ml ค่ะ ใส่ลงไป ตามด้วย นม จืดนะคะ นมจืดเราก็ใช้40ค่ะ พอแล้วค่ะ ใส่ลงไปค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ จะเข้มข้นมากนะคะเพราะว่าเราทำ สูตรปั่นค่ะสูตรปั่น ประมาณ22 ออนซ์ค่ะ ค่ะเรามาปั่นกันเลยค่ะใส่น้ำแข็งลงไป น้ำแข็งลงไปค่ะ ใส่กาแฟที่เราผสมไว้ลงไปค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กาแฟปั่นค่ะ วรัณยา channel ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กาแฟปั่น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องวรัณยา channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ